รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำทัพลงขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีสานใต้ 8 จังหวัด ภายใต้แนวคิด E-SAN Life Drive ขับเคลื่อนอีสานสู่อนาคต นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเปิดเวที E-SAN Life Drive ขับเคลื่อนอีสานสู่อนาคต ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษโดยมีตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาเกษตรกร และภาคการเมืองจาก 8 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ ได้แก่นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อุบลราชธานี และอำนาจเจริญเข้าร่วมกว่า 1,500 คน นายอนุทินกล่าวว่างาน E-SAN Life Drive เกิดขึ้นเพื่อระดมความคิดและข้อเสนอจากทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดอีสานใต้ 8 จังหวัด โดยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายกระทรวงมหาดไทยที่มุ่งสู่บทบาทด้านเศรษฐกิจ ผ่านการบูรณาการระหว่างหน่วยงานรัฐกับเอกชน เพื่อผลักดันการลงทุนและพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงทุกภาคส่วน โดยการมอบภารกิจให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดที่ดูแลด้านเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัด ขับเคลื่อนงานด้านการตลาด การลงทุน และการเพิ่มมูลค่าผลผลิตของประชาชน เพื่อร่วมกันสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็ง สร้างงานสร้างอาชีพในท้องถิ่น โดยเวทีในภาคอีสานใต้ครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น และจะมีการจัดเวทีลักษณะเดียวกันในกลุ่มจังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศต่อไป ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน